พี่น้องที่มาเข้าค่ายสุขภาพเนี่ยได้เรียนรู้พลังของหมู่ พลังของหมู่กลุ่ม ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามิตรดีสหายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของการพ้นทุกข์นะครับก็ เขาจะเห็นพลังว่าถ้าเขาเดินคนเดียวเนี่ยเขาอาจจะเดินไม่ถึงก็ได้แต่เขาเดินกับหมู่เนี่ยเขาเดินถึงต้องเลย
หัวแถวนะคะ ถึงปากทางเข้าศูนย์แล้วนะคะ
กำลังนะคะ
ใช่ค่ะ
คณะเดินจาริกนะคะกำลังเดินมุ่งหน้าสู่ริมโขงนะคะจุดหมายปลายทางแต่ขณะนี้เพิ่งออกจากศูนย์นะคะกำลังเดินเลียบถนนชานุมาน ดอนตาลนะคะ ขณะนี้เดินมาได้ประมาณ500 เมตรนะคะจากหน้าศูนย์ค่ะ เริ่มเข้าสู่เขตชุมชนค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะอาจารย์ เดี๋ยวเราไปเส้นไหนกันต่อคะ
ครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปตรงนี้เข้าไปที่หมู่บ้านแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปหน้าถนน
ค่ะ
คราวโลกเลวร้ายทุกทน ชีวิต ผู้คนเดือดร้อนร้าวแรงไร เอื้ออาทร ไร้ทางไร้พรพ้นภัย
หรือแม้กระทั่งเมล็ดพันธุ์ท่านไหน
อันนี้นะคะพี่น้องเราก็
ค่ะ
คุยกับพ่อแม่พี่น้องข้างบ้านใช่ไหมคะว่า
ค่ะ ค่ะ
เราสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น
ตื่นเต้นไหมคะเห็นคนเดินเยอะๆอย่างเงี้ยสงสัยไหม
ดี เออ
ดีนี่คือยังไงคะตื่นเต้นคนเยอะ
ตื่นเต้น <chuckles> เออเห็นอย่างนี้แล้วดีแล้วค่ะค่ะ
ค่ะแล้วรู้จักสวนป่านาบุญไหมคะ
รู้ก็เคยไปซื้อยาอยู่เออ
อ๋อ หน้าตาคล้ายๆอานาลา เป็นญาติกันหรือเปล่าคะ
เย็นนี้สามารถไปร่วมงานตลาดวิถีธรรมได้นะคะ
ค่ะ
5 โมงเย็นนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจมาให้
นี่นะคะก็ผ่านที่หน้าว่าการอำเภอดอนตาลนะคะ
พ่อแม่พี่น้องได้ใช้สอยกันนะคะถ้าท่านไหนไม่ติดภารกิจ วันนี้ก็เรียนเชิญนะคะที่ศูนย์คุณหมอเขียวจะมี
อันนี้ก็รถประชาสัมพันธ์ของเรานะคะกำลัง
ตลาดวิถีธรรมนะคะซึ่งตลาดวิถีธรรมนั้น
ทำการประชาสัมพันธ์ ให้กับพี่น้องชาวบ้านบริเวณนี้นะคะ
จะจัดขึ้นทุกเดือนนะคะ
ว่ามีทีมเดินจาริกจากสวนป่านาบุญนะคะ
โดยส่วนใหญ่ก็จะจัด ก็สามารถที่จะแวะเวียนเข้าไปได้ มีข้าวสารอาหารแห้งนะคะ หรือแม้กระทั่งปุ๋ยอินทรีย์ในราคาถูกมากๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่ทำการเกษตรก็สามารถที่จะ ไปหาซื้อปุ๋ยในราคาถูกได้ 25 กิโลกรัม 120 บาทนะคะ 50
เมื่อยขาเหรอคะ
ไม่เมื่อยครับมันปวด
ปวด
เส้นมันตึง
เส้นมันตึงนะคะ มีอาการ ไม่สบายอะไรมาก่อนหรือเปล่าคะคุณอา
เมื่อก่อนนี่เป็นครับ
ค่ะ เป็นอะไรคะ
ฮะ
เป็นอะไรคะ
ไขมัน
ไขมัน
ไขมันสูงความดัน
แล้ว เส้น ค่ะ ไขมันสูงความดันแล้วเส้นปวดเส้นตึงแล้วมาเดินวันนี้ รู้สึกยังไงบ้างคะ
โล่งโล่งครับ
โล่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็ผลพวงจากการ เดินสุขภาพนะคะ การเดินจาริกนะคะ ก็เป็นการเดินเพื่อสุขภาพ ประโยชน์หนึ่งของการเดินจาริกค่ะ
ค่ะสีแดงแล้วก็เลี้ยวซ้ายใกล้ถึงแล้วค่ะเนี่ย
อีกนิดเดียวค่ะ100 เมตรสุดท้ายค่ะ100 เมตรสุดท้าย
ค่ะ โอเค ทุกคนทำได้ดีค่ะ เรียงหนึ่งค่ะโอ้ตรงนี้ดีมากเลยถอดรองเท้าเดินด้วยค่ะค่ะ ตัดภาพออกทีวีนะคะ
ไม่ลอยอ่ะ
เดินเรียงหนึ่งนะคะ เดินเรียงหนึ่งค่ะกำลังบันทึกภาพนะคะ ถ้าไม่เรียงเดี๋ยวไม่ตัดภาพออกก่อน ใกล้ถึงแล้วค่ะใครสัมภาระเยอะจะฝาก
ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงจุดบรรยากาศริมโขงแล้วนะคะ เช้านี้นะคะ เช้าวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2558 นะคะ ทีมจาริกนะคะ จากค่ายสุขภาพสวนป่านาบุญนะคะ อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารนะคะ
เจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบ ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าถือพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ภวันตุสัพพมังคลัง มงคลทั้งปวง จึงเกิด สัทธาโสถีภวันตุเต ความสวัสดี จึงเกิดมีแก่ท่านทุกเมื่อ ภวตุสัพพมังคลัง มงคลทั้งปวง จึงเกิดขึ้น รักขันตุสัพพเทวตา จิตสูงทั้งปวง จึงรักษา สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยการตามภาวะ ของสังฆะทั้งปวง ที่เกิดในตน สัทธาโสถีภวันตุเต ความเชิญ พระพุทธรูปเข้ามาประดิษฐานที่นี่ตั้งแต่เมื่อ ว่าเราทำ ทุก100 ปีให้เอาตอนนี้มาเจอคนเดียว มาเจอพระพุทธรูปนะปางนี่แหละปางกำลังเดินบำเพ็ญเนี่ยนะ ท่านก็กำลังเดินบำเพ็ญ มันก็เป็นชีวิตของพวกเราที่กำลังภาคเพียรบำเพ็ญ
อันนี้เราก็ถ่ายเบื้องหลังของทีมงานที่ชอบถ่ายรูปนะคะ
เราบอกว่าต้องรู้จักกาละกาลัญญุตา ไอ้กาลัญญุตาเป็น
อันนี้ก็ถ่ายรูปหมู่นะคะ
สัพปริสธรรมเจ็ด กาละไหนเขาทำอะไรก็ต้องอย่างนั้นไปเจอวัยรุ่นก็ต้องแบบวัยรุ่น
ชื่อแหม่มค่ะ อยู่สกลนครค่ะ มาครั้งแรกค่ะ เดินจารึกแล้วรู้สึก ถึง คุณของพระพุทธเจ้าอะค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่ถือธงเพราะว่าเป็นเดินข้างหลังคนถือธงอะค่ะ แล้วเขาตอนแรกรู้สึกว่าแบบเราไม่ถือหรอกเพราะเราถือไม่ไหวอยู่แล้วอะค่ะ แล้วคราวนี้พี่คนข้างหลังเขาบอกว่าคนข้างหน้าถือธงก็บอกว่า มีใครจะถือ ตอนแรกหนูก็คิดในใจหนูไม่ถือหรอกเดี๋ยวหนูจะถือไม่ถึง <chuckles> แล้วคราวนี้หนูก็คิดไปว่าโอ้ถ้าถือไม่ได้ก็มีคนอื่นช่วยหนูก็เลยขอถือขอพี่เขาถือค่ะ แล้วก็เดินเดินไปก็รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยแต่ก็รู้สึกว่า เรามาทำบุญนะขอให้บุญนี้ให้เราถือได้ถึงให้มีกำลังอะค่ะค่ะ
คือเดินครั้งนี้เราได้กำลัง
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะอืม
อันนี้พี่น้องก็กำลังเข้าแถวเป็นกลุ่มนะคะ เพื่อเตรียมเดินทางกลับศูนย์นะคะ ยังไหวกันไหมคะ
เอามันนะคะ
ไหวกันอยู่หรือเปล่า
หรือว่าใครอยากจะได้สินค้ามือสองนะคะ เสื้อผ้ามือสองสินค้าแบรนด์เนมหรือว่าของใช้ไม้สอยต่างๆก็แวะเวียน
ใครไม่ไหวที่รถได้นะคะ ยังสู้ๆกันอยู่ใช่ไหม
อยู่ที่เวลา 17:30 น.ที่สวนป่านาบุญนะคะห่างจากท่านไหนที่เดินไม่ไหวก็เวียน
สู้ๆ ใครอยากออกจอก คะเลย
ผักปลอดสาร
ยังสบายดีกันอยู่ทุกท่านนะคะ
วันนี้จะมีแตงโมนะคะแตงโม
สู้ๆนะคะ
พิษจากราชธานีอโศกนะคะมีทั้งข้าวกล้องข้าวสองมือ
มีทั้งเดินและวิ่งในขณะเดียวกันนะคะ
มีปุ๋ยอินทรีย์นะคะปุ๋ยอินทรีย์มาจำหน่ายในราคาพิเศษเลยนะคะท่านที่ทำกิจกรรมสนใจในกรอบพีพิเม็ดนินสยามนะคะมาขายในราคาต่ำกว่าทุนนะคะ
ถือว่าเป็นการเดินออกกำลังกาย อย่างมีคุณภาพนะคะการได้เดินจาริกมา ริมโขงนะคะเป็นระยะทาง รวมประมาณ 8 กิโลเมตรนะคะ 4 กิโลเมตรขามาและก็
การขาย
4 กิโลเมตรขากลับ
ในครั้งนี้นะคะจะทำอริยะ 4ขั้นด้วยกันก็คือ 1 ราคาต่ำกว่าท้องตลาดนะคะ
วันนี้นะคะเราทำเวลากันประมาณ อย่างละ 1 ชั่วโมงได้ดีมากเลยนะคะซึ่งคาดว่าขากลับก็คงใช้เวลาประมาณ
แล้วก็ 2 นะคะเป็นการเสียสละอีกระดับหนึ่งก็คือเป็นการขายเท่าทุน
1 ชั่วโมงโดยเราได้เดินทางมาใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะคะ
ระดับที่3 คือเป็นการขายขาดทุนและระดับที่ได้
จากศูนย์จนถึงริมโขงนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรม
บุญสูงสุดก็คือเป็นระดับแจกฟรีนะคะ
นะคะ ไหว้พระสวดมนต์นะคะพร้อมฟังบรรยายกับคุณหมอ
ทำไมเราถึงขายในราคาพิเศษได้นะคะเพราะว่าผู้ที่
และถ่ายภาพหมู่นะคะ ก็ใช้เวลากันประมาณ
จำหน่ายสินค้าก็เป็นผู้ที่
1 ชั่วโมงขณะนี้กำลังเดินทางกลับค่ะ
สละเพื่อบำเพ็ญบุญร่วมกันนะคะกำไรที่เราได้คือนะคะ
ให้กะจังหวะให้ดีกะ
มีกำลังใจดีจากเพื่อนๆค่ะ
วันนี้ ก็
ตกเล็กน้อยนะ
ขอ
วันนี้ป้าเดินได้ ป้าไม่ปวด รู้สึกว่าป้ามีพลังชีวิตเยอะเลยค่ะ แล้วก็ดีใจที่ว่าได้มา ปฏิบัติธรรมด้วย ได้มาเรียนรู้ด้วย ป้าจะเอาความรู้เนี่ย ที่ได้มาในการอบรม ภายใน5 วัน ไป ปรับใช้กับตัวเอง และก็ ใช้ในหมู่บ้าน คนใกล้บ้าน คนในบ้าน แล้วก็เพื่อนบ้านตลอดไปค่ะ ที่ป้ายังทำอยู่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป ก็เป็นครั้งแรกก็
500 เมตรสุดท้ายค่ะ ที่จะถึงป่าสวนป่านาบุญนะคะ
สุดยากมากเลยค่ะ
ระวังรถมารถมา
ค่ะการเดินธรรมยาตราครั้งนี้นะคะ เป็นการเดินครั้งแรกที่ได้เดินเข้าไปที่ริมโขง แล้วก็ระยะทาง 8 กิโลเนี่ยมันเป็นระยะทางที่กำลังพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป โดยเฉพาะสำหรับคนที่มีสุขภาพดีและผู้ป่วยก็สามารถเดินได้ และที่เห็นก็คือแต่ละคนมีความสุขอะค่ะในการเดิน แล้วก็เดินอย่าง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็คือมีน้ำใจ ต่อกันนะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าการเดินเนี้ยมันได้อะไรเยอะ ก็คือได้ทั้งสุขภาพที่ดี แล้วก็ได้ทั้งการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และการมีน้ำใจทำให้เรามีความรักความสามัคคีกันขึ้นนะคะ
อำเภอดอนตาลนะคะ วันนี้เราจะมีตลาดวิถีธรรม
ขบวนก็เดินผ่าน
จัดขึ้นที่สวนป่านาบุญห่างจากอำเภอประมาณ
บริเวณวัดกลางแล้วนะคะโดยมีรถประชาสัมพันธ์
3 กิโลเมตรไปทางชานุมานนะคะ
นะคะ คอยประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะคะในขณะเดียวกัน
ในตลาดของเราก็จะเริ่มที่เวลา 17:30 น.นะคะแวะเวียนไปเยี่ยมชมได้ถ้าเป็นหนูๆเด็กๆก็จะมีพวกสมุดปากกาดินสอนะคะข้าวของเครื่องใช้ในราคาถูก นี้นะคะพี่น้องที่มาร่วมเดินจารึกในครั้งนี้ก็มาจากมาเลือกใช้
รู้สึกยังไงบ้างคะคุณอา
ขามันไม่เชื่อฟังอะค่ะ
ขา
ขาไม่เชื่อฟังค่ะ
ขาไม่เชื่อฟัง
แต่ใจยังดีค่ะ
แล้วขามาเดินเองรู้สึก
เดินเองตลอดค่ะ
มีความ รู้สึกปิติหรืออะไรอย่างไรบ้าง
ก็ดีใจค่ะว่าได้เดินถึงค่ะ
มีสุขภาพเป็นยังไงคะ
ก็วันนี้โล่งค่ะ
โล่งนะคะ
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นการเข้าค่ายครั้งที่ 5 ค่ะ แล้วก็เขาเรียกว่าเดินจาริกนี่ครั้งที่ 3 แล้วตั้งแต่ครั้งแรก ครั้ง 2 ครั้ง 3เดินจาริกนี่คือมันได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ได้ธรรมะได้ความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าอะค่ะและแข็งแรงด้วยกล้ามเนื้อ อะไรได้
นี่นะคะ พี่เล็กนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่เล็กวันนี้
ครับผม โอ้สดชื่นดีครับ
สดชื่นนะคะกำลังคืนหรือยังคะ
สบายดีสบายดีสดชื่นสบายดี
สบายดี ค่ะ ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ศูนย์เรียนรู้ สุขภาพพึ่งตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงสวนป่านาบุญ อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารค่ะ ค่ะ ทีมแรกก็มาถึงแล้วนะคะ
ครับผมสวัสดีครับไปเดินจาริกครั้งนี้นะมันรู้สึกกระปรี้กระเปร่าดีอะครับก็เหมือนทุกๆครั้งที่ได้เดินมานะ พอเราได้เดินไปก็ได้ไปเห็น ชาวบ้านได้ไปเห็น ธรรมชาติแถวนั้นนะครับที่ริมแม่โขงอะไรมันก็รู้สึกว่า กระชุ่มกระชวยนะรู้สึกสำหรับผมนะกระชุ่มกระชวยร่างกายแข็งแรงครับ ก็ได้ตรงเนี้ยครับแล้วก็ได้พลังของพี่น้องหลายๆคนด้วยที่ได้มาพูดคุยกันได้เปลี่ยนความคิดเห็นกันรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับในการที่ได้เดิน ครับผม
ค่ะ
โอเคนะ
ก็ได้สุขภาพ คาดว่ากลับไปก็สุขภาพจะดีขึ้นกว่านี้ แล้วมีโอกาสจะกลับมาใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโอเอนะคะ มาจากกรุงเทพนะคะ ครั้งนี้ก็มาเดินจาริกเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ ความรู้สึกในการเดินจารึกในครั้งนี้นะคะ ก็คือว่า เราได้พลังหมู่กลุ่มนะคะ แล้วเราก็มีพลังในการเดินนะคะ ถึงแม้ว่าระยะทางจะไกลแค่ไหนนะคะ เราก็ไม่เหนื่อยนะคะ แล้วก็ รู้สึกดีค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ